ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel ออ่าง Family และนี่คือรายการออ่างว่างพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้อ้อมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์หรือที่ ทุกคน ทั่วไปเขาเรียกกันว่าอุทยานแห่งชาติถ้ำธารลอดนะ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราถึง ตลาดหนองปลือแล้วนะคะ ก่อนถึงตลาดหนองปลือเนี่ย จะมีเซเว่น มีโลตัส มีซีเจ มีตลาด ก่อนถึงอุทยาน 20 ประมาณ 20-25 กิโลนะ ถ้าใครเดี๋ยวที่แบบว่า ไม่อยากออกมาใหม่นะคะ ก็ต้องแวะตอนขาไปได้เลยเนาะ ไปดูของกิน ไว้เติมเสบียงกันดีกว่า เส้นทางที่เดินมา ทำไม ขับรถมาสิ เส้นทางที่เดินทางมายังอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะคะ ทางดีมีเซเว่นมีซีเจมีโรตัส แต่ว่ามันจะมีบางช่วงนะคะ ที่เป็นเนินบ้างเป็นโค้งบ้าง โค้งหักศอกบ้างถนนแคบบ้าง ก็ระมัดระวังกันนะคะ อ้อมผ่านจุดเก็บค่าบริการตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ อ้อมอาจจะ ไปถึงที่นั่นอะเร็วเกินไปก็ได้ ก็เลยขับรถผ่านไปค่ะ ก็เลยไปเจอคำตอบว่า อ๋อ เจ้าหน้าที่เนี่ย เขาเข้าแถวไปประชุมตอนเช้ากันอยู่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เราเนี่ยสามารถเข้าไป ที่อุทยานได้นะคะ ตอน 8:30 ค่ะ อุทยานที่นี่นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก ครบครันเลยค่ะ แล้วที่อ้อมประทับใจมากเลยก็คือห้องพยาบาลนะ ที่อื่นเนี่ย บางทีอ้อมก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะ อันนี้มีด้วย ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมดูประวัติ หรือแผนที่ที่จะเข้าไปตรง อุทยานด้านในได้นะ นี่เดี๋ยวเราก็ ต้องไปติดต่อชำระเงินค่ากางเต็นท์ ตรงที่ทำการอุทยานค่ะ ตรงนี้
ต้นยาง ที่เนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่
พนักงานต้อนรับ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเหรอ ไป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 
<laughs> วิธีการ
ตรงนี้แหละมั้ง
ที่จะลงทะเบียนเข้าพักที่นี่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะเรียก เอาบัตรประชาชน กลุ่มละ1ใบ กลุ่มละ1ใบนะคะ ก็คือมาแก๊งหนึ่งเนี่ยก็ ให้บัตรประชาชนเขาแค่ใบเดียว จ่ายค่าบริการ ค่าเข้าอุทยานคนละ40บาท ค่ารถยนต์คันละ
ไปขึ้น
30บาท แล้วก็ค่ากางเต็นท์คนละ30บาทต่อคืนค่ะ เมื่อชำระเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำรถยนต์ขับเข้าไปในอุทยานได้เลย อุทยานที่นี่เขาร่มรื่นมาก ขับเข้าไปเลือกสถานที่กางเต็นท์กันได้ตามใจชอบเลยนะ ชอบตรงไหนปักตรงนั้นได้เลย รถก็จอดไว้ตรงข้างๆตรงนั้นแหละ อันนี้ที่แบบ แฮปปี้มากสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา เข้ามาในอุทยานแล้ว ตรงนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ ตอนนี้ยังหาที่กางไม่ได้นะ เยอะเกิน ไม่รู้ว่าจะกางตรงไหน บางทีที่เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ ไม่รู้จะเอาตรงไหน นี่ตรงนี้มี ลำธาร แต่ว่าน้ำแห้ง ก็ไม่เป็นไรแหละ
มาตอนนั้นน้ำล้น
มันก็เป็นช่วงฤดูกาลอะเนาะ เดี๋ยวไปเลือกที่กางเต็นท์ก่อน
ตรงนี้
กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปคือได้ที่ตรงนี้นะคะ หน้าห้องน้ำ บรรยากาศที่นี่สงบร่มเย็น สงบไปหรือเปล่า ไม่มีใครมากางเต็นท์กับเราเลย ดูนี่ ร่มรื่น ที่นี่เหมาะกับการกางเต็นท์ พอสมควรเลยแหละเหมือน คล้ายๆที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนาะ ที่มีแบบ ลานเยอะๆอะ สมอที่นี่ตอกง่ายมากนะคะ บริเวณฝั่งเนี้ย เอามาดู ตรงนี้ฝั่งนี้มันจะมีสองฝั่งมีถนนขั้นกลาง ถนนขั้นกลางตรงนี้นะคะ ทางฝั่งนู้นอะ หินจะเยอะ แล้วก็เป็นดินปนทรายอะ แล้วถ้าเป็นทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นมีหญ้า เพราะว่าดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว จะไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูร้านกาแฟ แล้วก็จะไปเดินเที่ยวที่ถ้ำกัน ก่อนที่จะไปร้านกาแฟแล้วก็ไปเดินเที่ยวถ้ำนะคะ มีไอเทมใหม่มาอวดด้วย แต่เดน มันคือ ไฟเชอรี่ ที่ชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์แบบนี้ เดี๋ยวจะลองเอาไปตากแดดดูนะคะ เคยใช้มาครั้งหนึ่งแล้ว ก็อยู่ได้ทั้งคืนนะ แต่ว่าไม่ได้ตากแดดแต่วันนี้จะเอาไปตากแดดว่า ความสว่างมันจะเป็นยังไง แล้วก็อยู่ได้นานไหมนะ หาซื้อได้ใน Shopee เดี๋ยวไปลองให้ดูค่ะ ไปตากแดดก่อน ส่วนไฟที่ใช้ในเต็นท์นะคะ อ้อมใช้เป็นไฟ ซาลาเปาแบบนี้ อันละ60 บาท ที่ชอบเพราะว่ามันเล็กค่ะ แล้วก็ อ้อมใช้เป็นแบบ สายถ่านนะ 3A แบบนี้ ก็คือมัน พกง่ายสะดวกไม่ต้องไปชาร์จ ถ่านหมดก็เปลี่ยนใช้ต่อได้เลย แล้วก็เปิดได้เป็นคืนๆเลยนะ นี่ มีทั้งหมด3ดวง ถ้า ใครที่มองที่เป็นแคมป์สายประหยัดนะคะ ที่มองหาอะไรที่ประหยัดอยู่นะ อันนี้เลย แนะนำ หาซื้อได้ที่ Shopee พิมพ์เข้าไปค่ะว่า ไฟแคมป์ซาลาเปาก็จะขึ้นมาเลย อันละประมาณ 60 บาทถึง 80 บาทเท่านั้นค่ะ ไปสำรวจห้องน้ำกันค่ะ อ้อมจะพาไปดูห้องน้ำที่อ้อมกางเต็นท์อยู่ข้างหน้าห้องน้ำเขาเลยนะ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องสุขาค่ะ ก่อนเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนก่อน ห้องน้ำที่นี่นะคะถึงมันจะไม่ได้ใหม่มากนะ แต่อ้อมคิดว่ามันสะอาดมากๆเลยแหละ ด้านในนะคะก็จะเป็นโถส้วม1แล้วก็สายชำระ1ขัน1ถัง1เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็มีอ่าง ล้างหน้า แล้วก็มีกระจกด้วย ด้านข้างนะคะก็จะมีพื้นที่ประกอบอาหารเป็นศาลาแบบนี้ที่เขาเขียนไว้นะ ต่อมาเดี๋ยวจะพาไปดูห้องอาบน้ำกันค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะคือห้องอาบน้ำแยกออกจากห้องสุขา คือ ก็ไกลแหละก็เดินมาหน่อยนึง <laughs> เหมือนเดิมค่ะภายในอาคารนี้นะคะอาคารห้องน้ำอาคารห้องอาบน้ำก็จะมีสภาพที่ไม่ได้ใหม่แต่ว่าสะอาด ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยใช้ได้ ทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเสียหายพังยับเยินเลยนะคะ บริเวณข้างในก็จะมีถังหนึ่งขันหนึ่งฝักบัวหนึ่ง โห โหจริง เนี่ย แค่แบบก้าวลงบันไดอะไอเย็นตีขึ้นมาเลยอะ โห อุ้ยปลาเต็มเลยปลาเต็มเลย
น้ำใสกิ้ง ตรงนี้ขาว
ไปสำรวจถ้ำกันต่อเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำธารลอดเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องลงทะเบียนลงชื่อ แล้วก็วันที่แล้วก็เวลา แล้วก็มาทั้งหมดกี่คนไว้บริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงทางเข้าถ้ำอ่ะ แล้วก็ถึงจะเข้าไปด้านในได้นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าไปถ้ำธารลอดน้อย เวลาของการเปิดปิดถ้ำก็คือ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ
เย็น นี่ไง
หมอบต่ำครับหมอบต่ำหมอบต่ำ หมอบต่ำ
รอยน้ำมันเซาะเซาะไว้
หมอบต่ำหมอบต่ำ มาถึงตรงนี้นะต้องก้มเลยนะก้มเลย
ยาวเลยอะ
ก้มยาวเลยนะคะ
มีโชนโป๊กนี่ตื่นเลยนะเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้ตื่นอย่างเดียวแล้วครับหัวแตกครับ มีค้างคาวด้วย นี่ เต็มเลย ดูดิ หินมันเป็นแบบ ระยิบระยับระยิบยับ อะไรคือระลิบระลับ
นี่ไงก้อนนี้
โอ้ นี่ก็เป็น
สัมผัสหินยอกเพราะทำ จะทำให้หินห้ามสัมผัส
อ๋ออันนี้ ห้ามสัมผัสหินย้อย เพราะอาจจะทำให้หมดประกายความงาม ฝ่าฝืนปรับ500นะครับ โอ้ยเนี่ยอันนี้อันใหญ่ อันนี้ก็ระยิบระยับ
มากนะมันมีไฟชอบมันสวย
โอ้ยนี่ ตรงนี้นะคะเป็นน้ำนะ เนี่ยเป็นน้ำ ลำธารจะไหลเข้าไป นี่สวยมาก
ก้อนนี้สวย ดูดิ
มันเป็นแบบเพชรเพชรระยิบระยับอ่ะ
เออเหมือนเพชรเลยดู
ดูดิ เหมือนกากเพชรเลยอ่ะ สวยมาก
ถ้านานแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
ก็นั่นแหละค่ะ อ้อมก็เดินหุยหายหุยหายไป ตลอดถ้ำเลยนะ แต่มันสวยนะคะ แนะนำให้เอาไฟฉายมาด้วย ถ้าเราไม่มีไฟฉายเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นไอ้ตรงกากเพชรที่อยู่ตรงหินระยิบระยับนะ ออกมาจากถ้ำธารลอดน้อยแล้วนะคะ อันนี้ปากปลายทางของถ้ำจะเป็นแบบนี้ แล้วตรงเนี้ย จะเป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ ก็จะสามารถไป ธารลอดใหญ่ได้ แต่ว่าเมื่อเช้าอ้อมสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ เขาบอกว่าสะพานตรงน้ำตกไตรตรึงอ่ะ เขากำลังปรับปรุงอยู่ เขาไม่ได้ให้ข้ามไปนะคะ อ้อมไม่เคยไปนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามัน เป็นยังไงนะ เส้นทางอาจจะเป็นแบบนี้ ตลอดทางหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครจะเข้าไปนะคะ นี่เข้าไปทางนี้ ระยะทางก็จะถึงธารลอดใหญ่ 2 กิโล 400 เมตร 2 กิโลครึ่ง น้ำเย็นไหม
ใช่หน้าปากถ้ำ
โอ้ เย็นมาก โอ้ เหมือนในกระติกน้ำแข็งเลยอะ เย็นอย่างนั้นน่ะ กระติกน้ำแข็งที่ละลายแล้วอะ
มันก็น่าจะใช่อ่ะเพราะว่า มันไอ
<laughs> สำเนียงคนเมืองกาญก็มานะคะ ไปดูร้านอาหารกันดีกว่า เมนูอาหารตามสั่งที่นี่ก็ทั่วไปค่ะผัดกะเพราผัดพริกแกงนะ อย่างละ 50 ไข่ดาว 60 มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มี QR code ให้เราสแกนจ่ายสะดวกสบาย มีเครื่องดื่มเล็กน้อยอยู่ในตู้นี้
เครื่องดื่มด้วยนะ น้ำอัดลม
ก็ มาใช้บริการกันได้
ข้าวอร่อยอ่ะข้าวนุ่มมากเลย
อร่อยไหมรีวิวข้าวหน่อย
อร่อย
ข้าวนุ่มปะใช่ปะ
อืม
นี่มีน้ำซุปให้ด้วย
เนี่ย ข้าวอร่อย
โอเค กินข้าวอิ่มแล้ว
โอ้คนเยอะนี่
พี่เจ้าหน้าที่บอกว่า เราสามารถออกไปเที่ยวข้างนอกได้แต่ว่าต้องบอก เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงไอเนี้ย ตรงทางเข้าอะไว้ ว่าเราจะออกไป ก็กลับเข้ามาไม่จำกัดเวลานะคะ เดี๋ยวไปดู ร้านกาแฟเดี๋ยวพาไปดูร้านกาแฟว่า มีอะไรกินบ้าง
ร้านกาแฟที่นี่นะคะก็จะมีมาม่าขายมี เบเกอรี่ขนมปังครัวซองอะไรอย่างนี้ขายนะคะ แล้วก็มีชากาแฟ นมสดเย็นอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบร้อนก็ 40-45 บาทแต่ถ้าเป็นแบบเย็นก็50 บาท55 บาทนะ ไม่มีแบบปั่นค่ะ ออมก็ อุดหนุนร้านกาแฟเขานิดหน่อยนะคะแล้วก็ จะไปดูพระอาทิตย์ตก ที่ สัน เขาเรียกอะไรสัน อ่างเก็บน้ำห้วยกระพร้อยค่ะ เราขับรถออกมาจากอุทยานประมาณ13 กิโลนะคะ ขวามือของเราค่ะก็จะเป็นซอยให้เลี้ยวเข้ามานะหาไม่ยาก
ตอนนี้นะครับเรามาถึง สันอ่างเก็บน้ำ ห้วยกระพอยแล้ว โอ้ยโอ้ย อ้อมมาเร็วเกินไปมันยังร้อนอยู่นะ สันอ่างอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวแดดร่มๆกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพาเดินไปดูว่ามีอะไรนะ ตรงนี้ก็ มีศาลาให้นั่งชมวิว แบบนี้ ไป บรรยากาศดีนะคะแต่ว่า ช่วงนี้มันเป็นแบบไฟป่า มันไหม้อยู่ในภูเขาอะค่ะ มันก็เลยทำให้เหมือนเป็นควัน เป็นหมอกหมอก โอ้ลมเย็นจัง ก็อ้อมขอสารภาพตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ได้พาไปเดินดู <laughs> บริเวณตรงสันอ่างเก็บน้ำนะ เพราะว่ามัวจะชื่นชมพระอาทิตย์ตกดินอยู่ตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีก คือมันสวยมากเลยนะ ถ้าใครมาพักที่อุทยานนะคะ ก็อย่าลืม แวะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันได้นะ ตรงนี้สวยมากเลยดูสิดูสิดูสิ นี่นะคะเราติดไฟ ที่เป็นโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะคะ อ้อมเทียบให้ดู2เส้น ไฟเชอรี่ อันนี้นะ เป็นไฟที่ ใส่ถ่าน 2A 3 ก้อนนะคะ ส่วนนี้ เป็นไฟเชอรี่ที่ จากพลังงานแสงอาทิตย์ แต่อ้อมชาร์จไฟได้แค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะ ติดได้นานแค่ไหนนะคะ แต่มันก็โอเคนะสวยดีนะ สวัสดียามเช้า ที่หน้ายังไม่ตื่น นอนต่ออีกแล้ว
นอนดิ หลัง
เมื่อคืนอากาศหนาวมาก5 ทุ่มอ่ะ หนูลุกขึ้นมา อันเนี้ยความจริงอ่ะไอ้ผ้าห่มบางๆอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ เอาอยู่แหละ แต่มันเยือกอ่ะ
เย็น
มันเย็นอ่ะจนต้องแบบ
แต่ก็มาผืนนะผมแค่ผืนเดียว
ไปขุดไอ้นี่มา ไปเอา ไอ้ถุงนอนมาห่มอีกชั้นหนึ่งไง
ตื่นขึ้นมาตกกระจายมันหายไปไหนนอนยังก็นอน
<laughs>
ปิดหน้าด้วยนะ
ใช่ มันหนาวอ่ะเรียกขนาดปิดเต็นท์แล้วนะ ปิดหมดเลยเหลือตรงนี้ไว้หายใจนิดนึงเดี๋ยวตาย บรรยากาศยามเช้า ที่คาวแคมป์ ก็ตื่นบ้างแล้วแหละเดี๋ยวพาไปดู
เลื่อนไปต้องโน้น
ชาวแคมป์ ยามเช้า ยัง อากาศยังหนาวอยู่เลยอ่ะ อ้อมตื่นมาตอน6 โมงนะคะไอ้ไฟ เนี่ย มันยังติดอยู่เลยนะ6 โมงเช้าอะแต่ตอนนี้มันดับไปแล้วเพราะว่ามันมีแสง ใช้ได้นะใช้ได้ ติดนานแต่ว่ามันจะไม่สว่างเท่ากับ ไฟเชอรี่ที่ใส่ถ่านนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามา สรุป ลานกางเต็นท์ที่นี่ให้ฟัง สั้นๆแล้วกันนะคะ ที่นี่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันใน ชื่อของถ้ำธารรอดนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนมาเข้ามาเที่ยวในถ้ำได้ แล้วก็ มีลานกางเต็นท์มีบ้านพักของอุทยานอะไรอย่างนี้ สรุปลานให้ฟังสั้นๆนะคะ ลานที่เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากๆ ต้นไม้ สูงอะต้นไม้มันสูงโปร่ง แล้วก็จนมันทำให้บริเวณลานเนี่ยค่ะ มันร่ม แล้วก็ตอนเช้าร่มนาน ตอนเนี้ย เป็นเวลา 8 โมงเกือบ 9 โมงแล้วอะ ยังร่มอยู่เลย มันถูกใจสายนอนตื่นสายมาก เหมือนอ้อม <laughs> บรรยากาศที่นี่นะคะ ตอนกลางวัน พูดถึงตอนกลางวันบ้าง ตอนกลางวันเนี่ย มันจะมีลม พัดแบบ นานๆทีอะค่ะ พัดโชยมาแล้วก็หายไป โชยมาแล้วก็หายไป ถ้าใครเป็นคนขี้ร้อนเนี่ยปิดพัดลมมาด้วยก็ดี ส่วนกลางคืน พูดถึงกลางคืนบ้าง กลางคืน ตอนช่วงหัวค่ำเนี่ย อากาศกำลังสบาย แต่พอช่วงตกดึกๆค่ะ ประมาณสัก 5 ทุ่มอย่างที่อ้อมบอก ต้องคว้าผ้าห่มที่นอนที่แบบ ไม่ใช่ที่นอน ถุงนอน <laughs> ออกมาห่มกันเลยเดียว เพราะว่ามันหนาวอะ แล้วมันไม่ใช่หนาวแบบ มีลมนะ คือมันจะเยือกเลย อากาศมันจะแบบเย็นมากๆค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ มีร้านข้าว ร้านสวัสดิการ อย่างที่อ้อมไปกินรีวิว ไปถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้ มีร้านกาแฟ ร้านกาแฟเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ แล้วก็มีร้านสวัสดิการ ก็มีของขายจุกจิก แล้วก็ ลานกางเต็นท์ที่นี่สามารถประกอบอาหารได้ ทุกโซนเลย ไม่จำเป็นเฉพาะตรงศาลาที่ประกอบอาหารตรงนู้นนะคะ สามารถประกอบที่หน้าเต็นท์ได้ แล้วก็ประเภทของอาหารที่ประกอบเนี่ย สามารถประกอบได้ทุกอย่าง ต้มผัดแกงทอดหมูกระทะอะไรทำได้หมดเลย นะ แมลงค่ะ ในเรื่องของแมลง ที่นี่ไม่มีแมลง ยุง มีแต่น้อยมาก เมื่อวานอ้อมเห็น1ตัว ที่มันรบกวนเรามากเลยก็คือผึ้ง มันจะมี รังผึ้งอยู่ตรง ห้องอาบน้ำผู้หญิงอะค่ะ เมื่อวานนี้อ้อมเดินไปเจอมา ก็ใครที่แพ้ผึ้งแพ้เหล็กในผึ้งนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย เพราะว่าที่นี่มันธรรมชาติมากเนาะ ตุ๊กแก ได้ยินแต่เสียง ได้ยินตรงป่าบ้าง ตรงห้องน้ำบ้าง ตรงบ้านพักบ้าง แต่ไม่รู้ว่าตัวอยู่ที่ไหน ได้ยินแต่เสียงนะคะ โอเค เดี๋ยวอ้อมก็จะ ตอนเนี้ย9 โมงแล้วอะ ยังร่มอยู่เลยยังแบบ ยังไม่อยาก move on เลยอะ เดี๋ยวจะเก็บเต็นท์แล้วก็กลับบ้านกันนะคะ ส่วนคลิปหน้าอ้อมจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันเนอะสำหรับวันนี้ต้อง ลาไปนอนก่อนเอ้ยไม่ใช่ ลาไปเก็บเต็นท์สิกลับบ้าน บ๊ายบาย